ใหญ่เจอใหญ่
อ่ายังกับหนังจีนกำลังภายใน
ครับอันนี้เสื้อเบอร์เล็กหรือว่าตัวผมใหญ่ขึ้นครับเนี่ย
มันตึงเหรอพี่
ตึงตึงตึงมากเลย
แล้วพี่โทษเสื้อแล้วพี่โทษเสื้อ
คือตรงนี้มันใส่ได้ไง
พี่น้ำหนักขึ้นป่ะจากปีที่แล้ว
ไม่ ขึ้น
ขึ้นเหรอไม่
ขึ้นหนึ่งสิบโลเลย
ไม่ขี่จักรยานแล้ว
ขี่ไม่ไหวแล้วจักรยานบอกพอเหอะ
พอ นี่เหรอ
เออพยายามจะขี่แล้วแต่ว่าวันนั้นพอขี่ออกมาแล้วอานหาย
หายไปตกไปจากรถหรือว่าหายเข้าไปใน
หายเข้าไปใน
ว้ายต้องออกกำลังกายกันนะครับ
ครับออกกำลังกายฮะร่างกายเราต้องแข็งแรงเหมือนอย่างคุณดูนี่
ครับ สนุกสนาน ลดมื้อเย็น
เหรอจริงป่ะ
แล้ววิ่งตอนเช้า
อ่าเขาออกกำลังกายอยู่ตลอดเวลาไงหุ่นเขา
วิ่งตอนเช้าพี่วิ่งตอน
firm firm ถอดออกมานี่ซี่โครงเป็นซี่เลย เล่นไอไหม
เออไม่เอาเลย
อย่าทับทางกันสิ
ขอโทษครับ
นี่เขาแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงผมนี่ก็เคยผอมลงทุกคนทำได้
ครับผม พี่ในฐานะพี่ใหญ่เดี๋ยวพี่เช็คสุขภาพกรรมการเราเลยว่าวันนี้เป็นไงกัน
ครับ คุณชมพู่สุทธิพงศ์วัฒนาจัง
สวัสดีครับ
อะไรคุณเรียกอะไรเนี่ย
โทษนะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหตะคริวกินต้นขา
เดอินโอ้เนี่ยแม่ คิวกินเนี่ยไอ้น้องตะคิวกินต้องหาแล้วเปลี่ยนเลยเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ
โทรเรียกออนคิริบูล
สวัสดีครับ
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 คือ
โชว์เสื้อทำไม
เสื้อข้างหน้ามันไม่มีอะไรเลยอ่ะพี่
ข้างหน้า basic มากข้างหลัง
อ๋อจะโชว์เสื้อ
ผมก็เลยต้องให้ดูข้างหลังก่อน
แน่ นี
ก็ใส่กลั่บด้านทีหลังเอาเสื้อข้างหลังไว้ข้างหน้า
ไว้หน้า
อ่า
โอ้โห
นี่นี่ไม่ใช่คนบ้าใช่ไหมเสื้อ หลังก็ใส่ปะโท โอเคนี่กรุงเทพเขตอะไรเขตอะไร
ได้ได้โชว์หลังแล้ว
สายไหม สายไหมเป็นเขตที่หวานตลอดชีวิตชื่อภาษาอังกฤษ
สายไหม
cotton candy อยากจะบอกว่าเป็นเขตที่อยู่แถวบ้านผมเอง
อ๋อ
อ้าว
งั้นวันนี้พี่
รับรองลำเอียงแน่นอน
ไม่เป็นไรมีกรรมการโคราชอยู่เหมือนกัน
กับ
แต่สู้กันเต็มที่นะอยู่ที่กรรมการเขานะฮะวันนี้เขาขอให้โชคดีครับคนที่สองครับคุณไก่สมบัติปิยพงศ์สิริ
โอ้โห กรุงเทพวันนี้หลากสีมากเลยนะฮะอ่านั่นเขตสายไหมนี่อำเภอเมืองอำเภอเมืองจ้า
กรุงเทพ ปะโท อ่ากรุงเทพมีอำเภอเมืองที่ไหนกรุงเทพ
เอาไม่มีเหรอฮะ
ไอ้บ้า
ไม่มี
เอาไม่มีเหรอ
กรุงเทพไม่มีอำเภอเมือง
เข้าใจผิดตลอดนึกว่าเป็นคนอำเภอเมือง
ไอ้ไม่มี
ไม่ต้องห่วงนะฮะ ผมคนกรุงเทพก็จริง ผมไม่มีการลำเอียงเพราะว่าผมเกิดเวลาเที่ยงตรงนะครับ
ครับครับ
ไม่ต้องห่วง
คุณตั๊กสิริพรอยู่ยอดครับ
ร่มเกล้านี่มันเป็นอะไรอะพี่
ฮะ
ร่มเกล้านี่มันเป็นอำเภอป่ะ
เขตไงเขตกรุงเทพไม่มีอำเภอเป็นเขตไอ้น้อง ตำบลก็ไม่มีเป็นแขวง
พี่เพิ่งเห็นเหรอ
เรียกว่าพีแล้ว
โอ้ยตายว่าถึงใจนี่ก็
แต่งอะไรเนี่ยเหมือนหอยคาบอยู่โผล่มาจากหอยอ่ะเข้าใจป่ะโอ้ไอ้บ้าโอเคนี่คนโคราชนะฮะคนโคราชนะสมจิตจงจอหอครับ
สวัสดีครับ
จงจอหอนี่อำเภออะไรอำเภออะไร
เป็นตำบลจอหอ
ตำบลจอหอเป็นอ่า
อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาแต่นี่เขาติดกับสีคิ้วผ่านสีคิ้วอำเภอสูงเนิ
ใกล้กัน อืม อ่า
น มองเพลินเพลินดังเนินเนื้อ นางนี่
ถ้าพี่อยู่แถวนั้นนะปากช่องสูงเนินอะไรใดๆนะฮะ
เขามีค่ายมวยไหมพี่
อยากออกกำลังกายไปที่ค่ายมวยของเขาได้นะครับ
ไปออกกำลังกายกันนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีครับวันนี้สองจังหวัดใหญ่ต่อใหญ่เจอกันผมเชื่อว่าสนุกแน่นอนให้กำลังใจทั้งสองทีมครับ
อืมออกกำลังกายกัน ครับ ครับโอเคครับเดี๋ยวผม
โอ้โหเหมือนเผา
ตัวอะไรอ่ะ
คุณต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์ แฟชั่นเขานี่แบบล้ำสมัยมากนะ
เพราะว่าไม่มาหลายอาทิตย์ค่ะก็เลยต้องตัดไม้ข่มนามหน่อย
ครับ นี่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 
เพราะบางทีปุ้มมาแทนปุ้มก็แต่งเยอะจนคนสับสน
ปุ้มแต่งเยอะไปเออ
จริงๆคนเราใส่เสื้อผ้าควรรู้จักคำว่าพอด
ใชี่ใช่ใช่ใช่เอาพอดีพอดีพอเหมาะ
ใช่เดี๋ยวมันจะเกินเบอร์เกินเบอร์ไป
ใช่ เอาใช่ใช่แต่งไปไง
กำลังดี
ไอ้ นี่เวลาทาลิปนี่ทาลิปนี่ดู
ทำไมพี่
ยันฟันทาเข้าไปในฟันด้วยเข้าใจเปล่าเวลาคุณทาลิปสติกเนี่ยทุกคนจะทาไม่ถูกทามันต้องทาเริ่มจากข้างในออกมาก่อน เขาเรียกว่าคนที่สวยจากภายใน
นี่รู้จริง
โอเค